เขตชายแดนแสนกันดารณ หมู่บ้าน ชนบท ในถิ่นฐาน รันทด ใครหนอ กำหนด ข้านี้ สาวรู้รัก รักการเรือน ตามคำย้ำเตือนสารต่อ เชื่อทุกคำ จำทุกข้อ
ต้องเชื่อพี่นะ
คำสอนของพ่อและพี่ รักษา ใจกายให้หอมกรุ่น แลกเริ่มสาวรุ่น นาลี
แหม
พี่บัวคำ
ไม่คิดเลยนะ ว่าน้องของพี่เนี่ยโตมาแล้วจะสวยและน่ารักแบบเนี้ย
พี่จ๋า
ว่าไง มีอะไรเนี่ย
ฉันน่ะ มีพี่ ที่คอยเป็นทั้งเหมือนทั้งแม่แล้วก็เป็นพี่ของฉัน
อืม
นอกจากพ่อเฒ่าคำจันทร์แล้วก็
อืม
ฉันก็มีพี่เท่านั้น
เอาเวียงฟ้า อยู่ในกระท่อมหลังเนี้ยเรามีกันแค่3 คนเท่านั้นนะถ้าพี่ไม่รักน้อง แล้วพี่จะไปรักใครล่ะ
ก็จริงสินะ
นี่ โตเป็นสาวอ่ะสวยมากเลยจะไปไหนมาไหนอ่ะอย่าเดินคนเดียวนะ
ทำไมล่ะพี่
อ้าวหนุ่มในหมู่บ้านเราอ่ะหยอกซะเมื่อไหร่ เวลาเวียงฟ้าเดินไปคนเดียวพี่เดินตามหลังไปนี่นะโอ้โห มองกันให้หยาดเยิ้มเชียว
พี่บัวคำก็พูดไป
จริงๆ
ใครที่ไหนจะกล้ามายุ่งกับฉันเวียงฟ้าแค่เขาเห็นหน้าพี่เขาก็วิ่งเตลิดหมดแล้ว
อ้าว พูดอย่างนี้อีกแล้วพูดอย่างนี้พี่ก็น่ากลัวมากเลยนี่ไง
ก็ดีแล้วล่ะ ฉันน่ะเวียงฟ้า จะรอให้พี่ออกย่อออกเรือนไปก่อนและฉันก็จะตามพี่ไปอยู่ด้วย
พัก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 ไอ้เรื่องเหย้าเรื่องเรือนไอ้พี่จะมีลูกมีผัวนะหยุด ไม่มีและ ไม่เอาด้วย
แน่ใจนะ
เออจริงๆป่านนี้แล้วใครก็จะมารักมาชอบพี่เอาไว้ว่าเวียงฟ้ามีครอบครัวแล้วพี่เนี่ยจะเป็นคนเลี้ยงหลานเวียงฟ้าแต่งงานมีลูกมีเต้าไม่มีใครเลี้ยงเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองนะ
ดีแล้ว พี่จ๋า
ว่า
วันนี้อากาศมันร้อนจังเลยอ่ะ
เออนั่นน่ะสิอากาศร้อนมากเลยนะทุกวันไม่ร้อนอย่างนี้เลยอ้าว มีเรื่องจะบอก
มีเรื่องอะไรอีกจ๊ะ
ถ้าอากาศร้อนแบบนี้นี่นะ ไปอาบน้ำตก แก่งสะอื้น
พี่บัวคำ
ทำไม ทำหน้าตื่นแก
พ่อเฒ่าจันนะเขาเคยสั่งเอาไว้
มา
ห้ามไปที่น้ำตกที่นั่น
ทำไมอ่ะ
พี่จำไม่ได้หรือไงฮะ
จำได้พ่อพูดทุกวันไม่ให้เราสองคนเนี่ยไปที่น้ำตกแก่งสะอื้นแต่พี่บอกเลยนะวันนี้พ่อไม่อยู่
คงไม่อยู่ละจ้ะ แต่ว่า
พ่อออกไปตั้งแต่ตี 5
ใจจริง
พี่จะชวนเอ็งไปเล่นน้ำตกไปหรือเปล่าสนใจไหม
เวียงฟ้าก็อยากจะไปเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
แต่ว่ากลัวพ่อจะว่านะจ๊ะ
อุ้ยไม่ต้องกลัวว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะพี่เนี่ยรับผิดชอบทุกเรื่อง
สัญญานะ
จริงๆ ไปนะ
ชักชวนพี่ฉัน เอยนั้นอย่าช้า เที่ยวเล่น เย็นรา เอย อย่ารำไร
ไปเร็วแล้วบ่ายๆแล้วเราก็กลับ ไม่ต้องกลัว พ่อวันนี้เขากลับมืดนะ
พักร้อนผ่อนอารมณ์เอ่ยข่มร้อนคลายสุขวรังสมดังใจเอ่ย ในวันนี้
เวียงฟ้ามาเร็ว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  เฮ้ยน้ำน่าเล่นน่าดูเลยมานี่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 ตามพี่มา
พี่จ๋า
โอ้โห
วันนี้น้ำใสจังเลย
ไม่ได้มาอาบซะตั้งนาน พ่อไม่ค่อยให้มานะสิขึ้นมามามาเร็ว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  โอ้โห
พี่บัวคำ
น้ำน่าอาบเห็นไหม
ไหนล่ะ
อะไรอะ
ก็ผ้าฉันน่ะ
อะไร
ก็ผ้าที่จะมาผัดเปลี่ยนเล่นน้ำอ่ะ
แล้วเวียงฟ้าทำไมไม่เอามา
ก็ฉันบอกให้พี่เอามาด้วย
เอ้าพี่ก็รีบไม่ได้หยิบมา กลัวพ่อจะมาเห็นเข้าสิ
แล้วทำยังไงถ้าอย่างนั้นฉันกลับไปบ้านก่อน
โอ๊ย บ้าเหรอมาถึงที่นี่ถ้ากลับบ้านก็สูญเปล่านะสินี่เชื่อพี่ไหนๆก็มาแล้วกลับทำไมล่ะ
เอ้า
อาบน้ำสิมีกันแค่สองคนพี่น้องเท่านั้นแถวนี้ไม่มีใครเข้ามาเดินเพ่นพ่านหรอก
พี่จ๋า
ทำไม
แต่ว่าเวียงฟ้าอายผีสางเทวดานะจ๊ะ
โอ้ยปล่อยให้ผีสางดูสักวันหนึ่งไม่เป็นไรหรอก
โดยเฉพาะพี่นั่นแหละ
โอ้โหเห็นมาจนตั้งแต่แบเบาะและไม่เห็นจะน่าดูเลย
ก็ได้ก็ได้
นับ1 ถึง 3
อย่าแอบมองฉันนะฉันบอกไว้ก่อน
นับ1 ถึง 3โดดพร้อมกัน
จ้ะ
โอเคไหม
จ้ะ พี่โดดก่อนสิ
เอาพร้อมกันเลย1 2 3มาเร็ว ว้าว ชื่นใจจังเลยเวียงฟ้า
อุ้ยพี่จ๋า
ดีไหมดีไหม
น้ำเย็นจังเลย
อุ้ยเย็นนี่เวียงฟ้ารู้เปล่า
จ๋า
ท่านอย่างนี้นะเดี๋ยวเราหนีพ่อมาใหม่เนาะ
อย่างนี้นะฉันว่าต้องหนีมาทุกวัน
เฮ้ยไม่ได้มาทุกวันพ่อรู้เดี๋ยว
ไหนแล้วพี่
เนี่ยยิมน้ำตกก็อยู่แถวๆเนี้ยปะโถ
พ่อก็ตีเอาสิ
แต่ที่นี่
สวยงาม
พี่ว่ายน้ำก่อนนะ
บรรยากาศดีจริงๆนะเนี่ย
เห็นไหมโอ้โห
พี่บัวค
ดอกไม้ชายคา
อะไร เดี๋ยวพี่ว่ายน้ำก่อน
น้ำตกสวยจัง ฮะ
เวียงฟ้า
นี่แน่
ดีใจ ใจเปล่า
ยืนปล่อยอารมณ์
พี่โถยใจตรงนี้นะ
ใจผม หลุดลอย เมื่อเห็น สาวน้อย เล่นน้ำ คงสักชะเง้อ เจอคนงาม
อย่างนี้ต้องมาทุกวันแล้วล่ะ
ชายเห็น เกิดความ
ชื่นใจจัง
คลุ้มคลั่ง ทั้งผิวพรรณ
ดีเปล่า
สั่นพลาง เธอสวยเหมือนอย่างนวลใหญ่ โอแก้มข
ชื่นใจจังเลยพี่
เดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวพี่ทำให้
าว
อาบน้ำถูสบู่
ลูกสาวใครงามบาด ใจชาย
ตรงนี้ด้วยพี่
รอยช่าง เปลื้องผ้า เปลือยกายไม่กลัวเลยนะ แม่บัว ใบบัง
ใจจัง หมาใหม่
แสงแดด รำไร เงาไม้ร่ม คลายร้อนอารมณ์ อ่อนล้า
ชอบละสิ
เราสองสุขสันต์ หันษา ในสายธารารินรัง
ฉันรู้พี่จองคนนู้น
เดี๋ยวพี่พามาใหม่นะ
เริ่มลงเล่น
อุ้ย น้ำเข้าตาพี่อะ
เห็นน้ำไหล
เดี๋ยวโดนมั่งเดี๋ยวโดนมั่ง
เย็นจัง ชื่นใจ พี่จ๋า
เดี๋ยวแอบพ่อมาใหม่
จวนคำเมื่อไร ได้เวลาค่อยตามเวียงฟ้า ขึ้นฝั่ง
ได้
น้ำสาด
อาบก่อนเนาะ
กระเซ็น เป็นสาย เวียงฟ้า สุขใจ เสียจัง
ชอบละสิ
ไม่ชอบ
เอ๊ะนั่น มันดิน หรือหินดำ
ฉันว่าเป็นหินดำนะพี่
จมอยู่ในน้ำ ใกล้น้อง
เดี๋ยวฉันถูหลังให้พี่นะ
ไอ้แก่นนั่งจอ
ถูแขนให้นะ
ขอจ้อง
ถูแรงๆอย่าถูแรงมากนะว่า
สังเกตตอนน้องลุกนั่ง สงสัยเลยต้อง มองต่อ ดำเหมือนตูดหม้อกะละมัง
โอ้โห
ไม่
อะไรดำหินเหรอ
ฉันตื่นเต้น เล่น น้ำตก
ผมไม่เคยมา
ฉัน นอนเปิดอก ปากมา
พี่
ถ้าใครเขามอง จ้องมา รับรองหนังตา ตึงตัง
จะมาเปิดอะไรตอนนี้
แช่งเป็นช่อง หากใครมองฉัน ให้สิ่ง สืบพัน มันพัง
ว้าย
เป็นไง ชื่นใจนี่เวียงฟ้านี่วันหลังนะพี่เดี๋ยวพี่พามาใหม่นะ
ต้องทำให้เขารู้ตัวให้ได้ อุ้ย
อุ้ยอาโอ้
ห้าหกฮิ โอ้โหเห็นหมดเลย
โอ้
นี่แม่คุณ
ไอ้บ้า ทำไม ไอ้หน้ายาว
อาจารย์จ้าจ้า
ไอ้หน้ายาวไอ้ฟันเหรอทำไมพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไงมาดูผู้หญิงแก้ผ้าอาบน้ำแบบเนี้ยฮะทำไม
หยุดเนี่ย พ่อแม่เราไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้
มันทำไมไม่เกี่ยว
เพราะว่าเรื่องนี้เราไม่ได้มาแอบดู
ทำไม
แต่เราตั้งใจดู
ดูไอ้บ้า
ทุเรศที่สุดเลย
โอ้ยเดี๋ยวฟ้าหนาวแล้วว่ะ
พี่จ๋า
ฉันอยากจะรู้จัง
ใช่
ว่าผ้าผืนนี้เป็นของใคร
ของฉัน
ของเธอเหรอ
แล้วผืนนี้นะจ๊ะ
เธออยากได้หรือเปล่า
ก็อยากได้สิ
อยากได้แต่ฉันไม่ให้ ถ้าเธออยากได้เธอก็ขึ้นมาเอาฉัน
ใช่
ถึงจะให้เธอ
ใช่
ฉันบอกให้เอามานะ
ฉันไม่ให้
ฆ่าเลย
ยังไงฉันก็ไม่ให้
เฮ้ย
แม่คุณ
พงศักดิ์
รอด้วย
ตามไป
รอด้วย
เดี๋ยวเวียงฟ้ากลับมาก่อนเวียงฟ้า เฮ้ยเวียงฟ้ากลับมาก่อน
เว้ฟอดไฟ
หนาวอุ้ย
เฟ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 
หนาวสั่น
หนาวไหมจ๊ะหนาวไหมจ๊ะ
หนาวหนาวจ้าหนาวจ้า
นี่ของใครจ๊ะ
ของฉันเองจ้า
อยากได้ไหมจ๊ะ
อยากได้จ้า
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อบัวคำจ้า
อุ้ยชื่ออะไรเพราะพิงอยากได้ก็ขึ้นมาสิจ๊ะ
จริงนะ
ไม่โกหกไม่หลอกลวงอาคำจ๋า
จ้า
อยากได้เอาไปสิจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย
ไปกันเถอะนะ
ช้าก่อน
มาขวางฉันไว้ทำไมเนี่ยฮะ
แม่คุณ
หน้าด้าน
เธอชื่ออะไร
จะมีหน้า
ฉันชื่อว่าคงศักดิ์นะ
ชื่อว่าของศักดิ์อย่างนั้นเหรอ หน้าตาก็ดี ทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะพี่
ฉันอยากจะขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะเรื่องที่น้ำตกอ่ะเธอชื่อว่าอะไรจ๊ะ
ฉันมีชื่อว่าเวียงฟ้าจ้ะ
ฝากหัวใจ ดวงนี้ไว้ที่นวลน้องเจอหวานใจ ที่ใครจับจองหนุ่มไหนมองน้องรับรองลุ่มหลง ดังวาสนา พี่ได้มาพบหน้าอนง ขอหยอกเย้าเจ้า ชมยงน้องเอ๋ยโปรดจงเชื่อใจ
แววคำหวาน เสกสรร จำนันจีบสาว ใครได้ร้องเป็นต้องปวดร้าวพี่รอกสาวมาแล้วกี่ลาย หลงคารมต้องตอมตรงคืนคมใจตายคำหวานพี่หวานฝากไว้ จริงจากใจ หรือไม่พูดมา
ตะแลนแตนตะแลนต้อยต้อยโต ไตตรงเสียงพินแคนแดนฝั่งโค้งช่วยเชื่อมโยงเยื่อใยสัญญา
เลวานรำหากทรำคงช้ำรา มีไหมแล้วไม่กลับมา รักโรยรามินา โรครวง
อยู่กับน้อง
จริงนะ
ที่นี่ไม่หนี ไปไหน
กลัวพี่จากไม่อยากเชื่อใจ เขาว่าร้ายผู้ชายเมืองหลวง
หนุ่มไทยรักแท้เพียงสีแพ้โอแม่พุ่มพวงเชื่อได้ มอบใจทั้งดวงเป็นคู่ควงไม่ลวงแม่คุณ
ทำอะไรกันนะ
อะไรกันอะ
ก็
เปล่านะพี่
เขาทำความรู้จักกัน
ไม่เกรงใจพี่เลยนะ
นั่นน่ะสิ
เวียงฟ้าเปล่านะจ๊ะ
เวียงฟ้า
เพราะพี่คงศักดิ์แหละ
อย่าหาว่าฉันคงศักดิ์ผู้นี้ เป็นผู้ชายที่ฉวยโอกาสเลยนะ แต่ว่าคนเรา ในเมื่อรักนะมันปักอุลาไปแล้วก็อยากจะบอกความจริงให้เธอได้รู้บ้านเธออยู่แถวนี้หรือเปล่า
บ้านอยู่แถวนี้ไหม
ฉันจะได้พาเธอไปส่ง
อยู่แถวนี้จ้ะ
บ้านของเวียงฟ้าอยู่ตรงโน้นนะจ๊ะ
ไปบ้านนะ
ถ้าเช่นนั้นพาฉันไปบ้านเธอหน่อยนะ
เดี๋ยวพา
ไปสิจ๊ะเดี๋ยวเวียงฟ้าจะ
ไปรู้จักพ่อ
ไป
พาไปเที่ยวนะจ๊ะ
นำทางฉันไปเถอะ
นำทางไปเลย
จ้ะ
จะมืดจะค่ำแล้วลูกเต้าไปไหนกันหมด
พี่คงศักดิ์ ที่เนี่ยคือบ้านของเวียงฟ้าเองจ้ะ
ค่อยโล่งหน่อยวันนี้อากาศสดชื่น
พ่อจ๋า
เวียงฟ้า
พ่อจ๋า
บัวคำ
เวียงฟ้ากลับมาแล้วจ้า
พ่อจ๋า
ไปไหนกันมานะลูกฮะไปไหนมา
ไปเที่ยวมาจ้า
คือเวียงฟ้าตามพี่บัวคำนะเวียงฟ้าไม่เกี่ยวนะ
เอาเถอะมันก็ผิดทั้งคู่นั่นแหละไปเที่ยวกันมาแล้วไปไหนมาฮะลูก
ไปเที่ยวน้ำตกมาจ้า
แล้วทำไมถึงกลับถึงเย็นเชียวมัวไปทำอะไรกันอยู่
ก็คือมันเล่นเพลินไปหน่อยนะพ่อแต่ระหว่างทางนะพ่อนะฉันกลับมา
แต่พ่อไม่ต้องกลัวนะปลอดภัยจ้ะเพราะว่า
ปลอดภัย
คือเวียงฟ้า
มีคนคุ้มครองพ่อ
มี คนคุ้มครองจ้ะ
หมายความว่ายังไงคนคุ้มครองนะลูกฮะบอกกับพ่อมาสิหมายความว่ายังไง
เขาเป็นคนดีนะพ่อพ่อจ๋า
เสียงชักดังถี่
พ่อใจเย็นก่อนนะพ่ออย่าเพิ่งโมโห
พ่อจ๋า
ไม่รู้ล่ะ
พ่อ
แล้วเจ้าพาใครมานะฮะพาใครมากัน
พ่อ คือคนรู้ใจนะพ่อ
คนรู้ใจหมายความว่าไปเที่ยวแล้วก็รู้จักกันแล้วก็พาเขามาบ้านเลย
จ้า จ้า จ้า
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
จ้า
คำใครอะคำ
ค่ะ
ผมไหว้ครับ
สวัสดีครับอีพอ
เขาเป็นคนดีนะพ่อ
คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเถอะ
ไม่อยากให้ท่านคุ้มครองพระเจ้ายังไม่ต้อง
พ่อครับแล้วมันไหว้พ่อเนี่ยพ่อจะอายุสั้นไหมครับ
อายุสั้นมากเลยลูก
มึงจะบ้ามึงพูดส่งเด็กมึงหาว่ากูแก่มึงจะบ้าไงกูแก่แต่ไปหน้าเสื้อผ้ากูวัยรุ่นนะเว้ย
ฉันล้อเล่นนะพี่ฉันล้อเล่นพี่
มึงจะมาล้อเล่นนะเว้ยล้อต้องตายไปแล้ว
มีชื่ออะไร
ผมนามว่าคงศักดิ์ครับพ่อ
คงศักดิ์
ครับ
ผมคงแก่น
และเป็นลูกเต้าเหล่าใครอยู่แผ่นดินใดนี่มันตะเข็บชายแดน
ผมไม่ได้เป็นคนเวียงจันทร์หรอกครับกระผมคงศักดิ์เป็นคนลานาไทย
ครับ
เป็นคนลานาไทย
ผมเป็นคนลาวหรอครับ
ถูกต้องครับพ่อ
คนลานาไทยแล้ว พ่อแม่เจ้าชื่ออะไร
พ่อผมน่ะเสียชีวิตแล้วมีเพียงแต่แม่แม่ของกระผมคงศักดิ์นามว่าคุณนายน้ำทิพย์ครับ
ทำไมเขาบอกแหวกอย่างวะ
พ่อครับ
เวียงฟ้าบอกแล้วว่าเขาเป็นคนดีจ้ะ
พ่อเป็นอะไร
ดูลักษณะท่าทางแล้ว ก็พอใช้ได้เหมือนกัน แล้วนี่เจ้าพาคนรู้ใจของเจ้ามาทำความรู้จักกับพ่อ
เขาไม่มีที่พักเขาไม่มีที่ไปพ่อจ๋า
ครับผมไม่มีที่พักผมมาไกลครับนี่ใกล้จะมืดครับขอค้างสัก3 เดือนเถอะครับ
ค้างคืนเดียวก็พอ
โอ้โหคืนเดียวไม่อิ่มครับ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันในฐานะที่เราก็เป็นคนเหมือนกัน
ครับ
ข้าพเจ้าเท่าจันก็ไม่ใช่คนใจจืดใจดำนี่มันก็พบค่ำแล้ว เดี๋ยวจะให้นอนค้างที่บ้าน แต่กระท่อมของฉันนั้นมันมีแค่ห้องฉันแล้วก็ห้องลูกสาว
อ้าวแล้วห้องส้วมอยู่ไหนครับ
ห้องส้วมกันในป่าไง
น่าจะย้ายมาไว้สักที่เดียวจะได้เข้าพร้อมๆไปเลย
ก็นอนเหม็นทั้งคืนนะดิ
เปล่าครับ
มีแค่ห้องฉันเท่าจันพร้อมด้วยห้องเวียงฟ้าอย่าหาว่าข้าพเจ้าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะอย่าหาว่าแรงน้ำใจเลย
ครับ
ครับพ่อ
เอาอย่างนี้ฉันจะอนุญาตให้นอนที่นี่หนึ่งคืน
ครับ
แต่นอนได้แค่นอกชานบ้านเท่านั้นนะ
โอ้โหรีสอร์ทก็
ครับพ่อ
พ่อ
ไม่มีด้วย
อะไรลูก
ให้เขานอนนอกชานบ้านนะแล้วถ้าเกิดฝนตกทำไงอะ
นอนนอกทานอยู่
เอาเธอหน้าเอาเธอหน้าเขาเป็นผู้ชาย
พ่อ
แค่นี้ก็ดีแล้ว
ไม่ต้องกลัวหรอก เวียงฟ้า
จ๋า
ไปเลยเข้าบ้านเข้าช่องบัวคำด้วย
จ้ะ
ไปเข้าบ้านเข้าช่องไปปัดที่หลับที่นอนให้พ่อด้วยไปลูกไป
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะพ่อ
พ่อ
อะไร
ไปก่อนนะ
ไม่มีอะไรให้กินบ้างเลยเหรอ
โน่นในส้วมโน่น
กลับมาจะห้ามมันปอบหรือครับเออเด้อเจ้าค่ะเจ้า
บัวคำ
จ้ะจ้ะพ่อ
ไปลูกไปไปเร็วไปเลย
ฝันดีนะคงศักดิ์
ครับมาเด้อไปครับ ครับ โอ้ยเวรกรรมแท้ๆมึงก็บ้านอนยังไงนอกชานเนี่ยหนาวตาย
พี่แกน
ไม่
ที่นี่เนี่ยจะไปหาที่พักที่ดีกว่าที่นี่เนี่ยไม่คงไม่มีอีกแล้วนี่มันในป่าในดงนะพี่เอาเถิดหน้าแค่คืนนี้อาศัยบ้านเขานอนแค่นอกชานน่ะก็ถือว่าเขากรุณาเรามากพอแล้วเอาอย่างนี้ข่มตาหลับ
แล้วกูเป็น เดี๋ยวผิวเสียแย่เลยนอนตากน้ำค้างผิวเสียหมดเลย
อย่างพี่เนี่ยยังจะกลัวตากน้ำค้างอีกเหรอ
ไม่ต้องหรอกกูไม่ได้กูคนออกผิว
กลัวผิวเสียอีก
เฮ้ย
นอนเถอะนะ
แล้วจะไม่นอนปะ
นอนสิ
มันนอนไม่หลับ
ถ้าไม่นอนแล้วจะทำอะไร
แหมอย่ามาพูดเลยคงศักดิ์มองตาก็รู้ใจแล้วปะโถเอ้ย
ฉันรู้นะพี่
ทำไม
ข่มตาหลับไปเลย เดี๋ยวก็เช้าแล้ว
มันคงไม่หลับว่ะ หลับทีไรนึกถึงคนนั้นน่ะ
คนไหนอีกล่ะ
คำ จะนอนเหรอ
ประโท นี่ฉันหลับไปแล้วนะเนี่ยตื่นหนึ่ง
เชื่อไหมเชื่อพี่ไหม คนบ้านนอกนะยิ่งคนแก่คนเฒ่าพอมืดปั๊บเขาหลับลงเลยทีนี้เมื่อคนแก่หลับแล้วคนหนุ่มคนสาวหลับไหม
ทำไมพี่ คนหนุ่มคนสาว
มึงอะไรอ่ะโง่ถ้าเล่นดัมมี่โง่ทั้งคืน
ตอนหัวค่ำตามธรรมดา ก็คงยังไม่หลับ เอาเถอะนะหลับหลับหลับ
หลับเยี่ยว
หลับเลย
โอ้มึงนี่โง่โง่โง่
หลับไปเลยพี่
มีเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นนะมึง
ไม่คุยด้วยแล้ว
ไม่จับเลย เฮ้ยอย่าหลับเลยว่ะไปเถอะ
ไปไหน
หัวใจมันเรียกร้อง
ฉันก็รู้
เฮ้ยกูพระเอกหรือใครพระเอกวะ
ว่าพี่น่ะหัวใจเรียกร้องถึงพี่บัวคำ
คล้ายๆเหมือนอยากจะมีแม่ย่านางประจำตัว
ฉันเองนะก็ใจเรียกร้องหาเวียงฟ้า
งั้น
แต่เอาเถิด
ทำไมวะ
ครั้งนี้ก็ต้องไปบอกความในใจให้นางได้รู้ถ้ามาดแม้นว่าเก็บไว้ก็คงจะไม่มีโอกาส คืนนี้เพียงคืนเดียว
เฮ้ยแต่เดี๋ยวพงศักดิ์พี่มีความรู้สึกว่านะ
ว่ายังไงพี่
ไม่รู้ว่าจะนั่นหรอเท่าจันนะ มันเหมือนคล้ายๆนึกไม่ออกเคยเห็นที่ไหน
พี่น่ะ คงตาฝาดบางคนบางทีคนเราน่ะคล้ายกันได้ไม่ต้องไปสนใจ
จริงจริงจริงไป
ห้องเวียงฟ้าคงอยู่ทางด้านนู้น
เอ็งนำหน้าเลยในฐานะข้าเป็นคนกล้าข้าจะคอยระวังหลังให้
ไปก่อนนะ เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปทางนู้นนะพี่
หัว ไม่รู้คิดผิดหรือคิดถูกจะขึ้นนรกหรือตกนรกกูก็ยังไม่รู้เลยหลอกกูด้วยเสของสักมาโถ